มันเจ็บเยอะไหมล่ะ
ค่อย
หือ
เจ็บเยอะไหม
ๆแม่นอนมา
ไม่ไม่เท่าไหร่แม่มันยืนได้
เฮ้ยต้องไปตรวจไปไหมลูกหาหมอที่
ไม่ทำอะไรมา
จะตรวจได้ไหมไปไหม
ไปประชุมก่อนแม่เราที่กลับมา
ลางานใช่ไหมนี่
มันไม่มีงานแม่วันนี้ ยกเลิกสัญญาซ้อมเลยมันเจอ ไปคุยกับแม่แอนนั่นแหละ
มันต้องพักนะไม่อย่างนั้นมันไม่หายนะ
อืม
มันเป็นหนักกว่าเดิมแล้วมันจะเดินไม่ได้กายภาพก็ไม่ไอ้นั่นนะ มันเจ็บช่วงไหนอ่ะ
ตรงข้างหลังเนี่ยแผ่นหลังเนี่ยแม่
สันหลังกระดูกสันหลังบอกว่า
แล้วเป็นมา
ใช้สภาพเนี่ยไปก็เก่า
คือแม่ให้น้องกลับมาเมื่อวานนะรีบกลัวพี่ได้นอนโรงพยาบาลไง
ครับ
กลัวไม่มีใคร standby
แล้วก็ไปกินเหล้า เลิก ไม่ครับเป็น ไม่ได้ทำ
นอนนอนได้ไหม
นอนได้แม่
คือเหมือนกระดูกจะทับเส้นไหมพี่
แต่เวลาลุกเวลาอะไรมันมันแค่แบบปวดปวดเฉย
หมองมันอยู่หม่องสันหลังเลยหรือว่าหม่องบั้นเอว
ๆตรงสันหลังอะ ตรงเนี่ยตรงนี้ครับ
นอนนอนอันนั้นได้บ่นอนนอนหลับแบบนอนเมียบได้บ่
ได้ครับนอน
ได้อยู่มันบ่
เวลามันเวลามันลุกเวลามันหมายถึงแบบเวลามันทำกิจกรรมใช่ไหม
เอี่ยวตู
แต่เวลาลุกเวลา
อืม
กระดูกทับเส้น
เอี่ยว
อาการนะลูก รักษานะพี่ไม่งั้นไม่หายนะลูก
ครับ
ย่างบ่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะถ้าผ่าตัดก็ยิ่งจะแบบต้องกายภาพนะ
ก็เลยแหละผม ผมก็จะไปคุยนี่แหละ
ไปคุยแล้วรักษาบ่มีหมออยู่ได้เพิ่นแนะนำหมอมาหลายอยู่ ไปไหมพาไป
ไปทำอะไรมาอยู่เฉยๆหาแต่แนวเฮ็ดเนาะ เล่นหา อีกคนนึงบ่อยากเป็นอีกคนนึงบ่อยากเป็นอย่าง
ย่าตุง
เป็นอีกคนนึงอยู่เฉยๆก็หาแนวเล่น อีกคนนึงบ่อยากเป็นหยังเลย เก็บตัว
เออจ้าขอโทษจ้า
เออไปทำจะกลับมากินอยู่ใช่ไหม
กลับมาแม่กลับมา
โอเค
ต้องไปประชุมงาน
มื้ออื่นไปงานบ่ซั่นน่ะ
อ้าอย่ากัดกระเป๋าอ้ายลูก
ถ้าว่านั่นคือไปเด้อเพราะว่ามีแม่ปั่นแล้วแนะนำหมอมาอยู่เด้
ครับได้แม่
มันจะไม่หายเดี๋ยวพาไป
ครับน่าจะได้ลาแหละเนี่ยที่เข้าไปคุยน่าจะไปคุยเรื่องลาด้วย
ขับรถได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย
ฮะ
ขับรถได้ไหมเนี่ย
ครับได้
จะเอารถไปไหมล่ะ
เอารถไป
ไปเถอะไป
ไปค่ายไหม
ไปค่าย อยู่กับแม่เขานัดประชุม
จะเอากระบะไปหรือจะเอานี่ไปก็เอาไปขับรถได้ไหม แต่แม่ดูสภาพแล้วพี่เป็นหลายอยู่เลยถึงขั้นแบบมานอนแบบเอวแข็งขนาดไม่ความความเป็นผู้ชายอ่ะมันจะไม่ไม่บอกบ่งบอกว่าตัวเองเจ็บนะ
เออ เดี๋ยวเรา
เมื่อคืนนี้เต้นท่าใดสนะ
ก็เต้นท่าบนเนี่ยแม่มันก็มันก็พอได้อยู่แต่มันก็เป็นแบบเสียวๆเฉยๆเวลาแบบ พลิกตัวเวลาอะไร
นี่กระดูกทับเส้นแล้วเพราะว่าถ้าไม่รีบรักษาไม่หายนะลูกมันจะเดินไม่ได้เลย
ครับ ก็นั่นแหละ
แต่คุยกับเพื่อน คือจริงจังนั่นแหละจริงจังในการคุย
จริงจังผมก็จริงจัง
รักษาจริงจังด้วยแม่พิมพ์เราเป็นห่วงแม่ก็ตกใจได้เหมือนกัน ก็ยกเลิกมันจองห้องพักแล้วนะมันยกเลิกนะ กะว่ามาเผื่อแบบให้มา standby ก่อนถ้าเกิดว่าสมมุติได้นอนโรงพยาบาลจะให้เฟิร์สไปส่งมันไง หรือไม่จะให้พี
แม่เราหอบแต่ว่าเงินจังหาเอาไม่ก็ได้
แมน
อืม
คนบ่เป็นอย่างมันหาได้อีกเลยลูก
ครับ
บ่ปล่อยให้ตายดอก เออ
กลัวเจ้าของซะก่อนเฒ่าแล้วดิเฮ็ดจั่งใด
อีกหน่อย
บอก
เขาสิแก้รถเข็นไว้บ่นั่น
เดี๋ยวก็ต้องให้ไปหาหมอบอกว่าให้ไปหา
เออคุยกันเอาหรือจะรอกินข้าวก่อนไปกี่โมง
ยืนปลูกตั้งนานก็บอกเอาโอมาหา
ไล่สดอยู่สัว
ไม่รู้ ไอ้ เขาอาบแล้วเด้อ อาบตอน เจ็ดโมงเขาเรียกอาบนะ อาบแล้วเขาไม่อาบอีกเหรอ
จ้า
ก็เจ็ดโมงอ่ะ พีโทรมาแม่เห็นแล้วโทรศัพท์น่ะแม่ก็เลยตื่น
พี่เครียดให้แม่เลยแม่แล้วว่าหนาคือ
ฮะ
ไม่คนในไลฟ์
แม่แล้วว่าหนาคือ
แม่แม่ในไลฟ์บอกตาเหมือนหน้าเหมือนพี่พีไหม
ตีหน่อย
พี่พีมันเดินสากบ่อยหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคน
เครียดให้แม่เลยแล้วว่าหนาคือ
คือ เอ๊ะ มันก็น่ารักกัน
แล้วมันตาตีตีแล้วแบบหน้าตีตีน่ะ
เออ
หน้าเจ๊กๆไหมใช่ไหมคนในไลฟ์เนี่ยอีพี่แซมนี่แหละตัวดี
แต่กินไม่หมด
พูดว่าคือเขาอีแม่แต้มน่ะ คนหนึ่ง
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยให้นอนเยอะให้ตาตูบอย่างนี้ไหมให้คือกันนะ
วงมานอน
พยรัตขับรถจากวงคือจวดจาดสาดบึ้มแท้
วงมานอนเฟียกระเป๋าไอ้
บอกเขาว่าอย่าฝ่าไปซุ่มกินเขาก่อนมาสิ
บ่ายสองไม่ไปถึงก่อนบ่ายสอง
ไปถึงก่อนมาตอนนี้ตอนกี่โมง
เที่ยง
โอ้ยเที่ยงดอกท่านอยู่เดี๋ยวแม่เร่งให้
แอแหนกระเป๋าไอ้
แล้วมียาก่อนอาหารไหมน่ะ
ดีครับ
โรงพยาบาลนี่อย่างนั้นไปเมื่อนั้นน่ะ
กรุงเทพครับ เจ็บหัวจะไปถึงตอนแรกเลย
เวลาก้มก้มได้อยู่ใช่ไหมพี่
ไม่เขาเขา เขาถูกแล้วอันมันถึงก่อนนะ
ตรวจเช็คร่างกายเด้อ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาเรียกอะไรวะ
แม่แม่ก็แซวเขาดีดี มีแฟนเด็กต้องเช็คร่างกายนะพี่พีว่าซั่น
ว้า
มัน มันเกี่ยวอย่างกัน
เดี๋ยวข้างใน
อุ้มมาเทียบกันเบิ่งแน่พี่ๆโอ้ย ลูกจะงอนเด้อพากันว่าเขาคือทั่วทีบทั่วแดนนะ สวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกด้วยโอเค
ข้างเดียว
ตรงกลางเลย
เขาก็จะไปหาหมออยู่นะคะแม่แม่
นี่บอก
เออ
อืม อืม แล้วต้องเฮ็ดจังไดต่อ
เอาอีก เป็นเออเออนั่นแหละตรงนั้นแหละใช่
แต่มันเหมือนบวมไหมพี่ ใช่มันบวมไหมลูก
บวมอยู่
นี่บอก
อ่า
คือจังว่าหลังเจ้าบวมเนี่ย
ไม่บวม
หรือว่าเป็นคนทรงนั่น
ไม่ใช่
มาไปหาหมอเขาหามาแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เอ็กซเรย์ที่จริงแล้วมันต้องเอ็กซเรย์ดูให้ครบแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคือจังมันบวม หน่อยหนึ่ง เออเอาบักยำ
บาดเจ็บตรงไหนอย่างเงี้ย จริง คือบ่
แต่หากเอาขึ้นอยู่ได้ละ
บักซูโม่ เออตาตี ขาวขาวตาตีตีซะละเห็นปะ
แล้วสิคิดพอ
แม่แม่เป็นห่วงเด้อพีพีขอบคุณนะคะแม่แม่ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ทุกคนเป็นห่วงเขาหมดนั่นแหละ
ไม่
เอา
ยังร่อนได้
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เฮียลงอย่างสั่นครับแก
สรุปพี่พี่ย้อนถิ่มแล้ว
สี่ แม่จะว่าอีซีน่ะคือขี่มันบ่คือ
เออคือ
อีตัวหนึ่งหน้ามึนเหมือนยูกิ
สี่
อีตัวที่แบบ
สี่หาเก็บบ่
ตาเป็นหมีแพนด้าน่ะนิสัยเหมือนยูกิ
สี่หาเก็บบ่
นิสัยแบบ
เกี่ยงยำได้บ่
บอกไปแต่หู้เจะของเนี่ย
เอาเอา
เข้าใจป่ะครับว่าบอกไปแต่หู้เจะของ
เออ
ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
พูดไปแต่ ตัวเองอะนะ
บอกไปแต่หูตัวเอง
โซโล่ เป็นแอปโซโล่
ระวังมือได้แม่มืออยู่หันเด้ ใส่เกือบเด้อ
เอาขี้ก็เป็นตาตุ่
เพราะว่าเคียงซักผ้ามัน
ไปมากี่สาย
มันน้ำมันไอ้นั่นอะ ใช่ค่ะต้องไปให้คุณหมอเอ็กซเรย์ต้องเอ็กซเรย์ถ้าไม่เอ็กซเรย์ไม่รู้ตรงจุดนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ๆอ๋อครับลูก เอามาลูก
รักษาก็จะเรื้อรังอยู่ดีถ้าเราไม่เอ็กซเรย์ดู
อุ้มเมเล่ฟิลเตอร์ถือเพิ่นผู้เดียวเนาะ
ซุ่มผู้ให้กับผู้ให้ไปตัว
อ่ะเอา
ซุ่มคนงามกับงามไปตัว
มาบอกไปตาบ่เหรียญน้ำเถอะ
บ่มีหมู่เล่นกับไปเล่น
อ๋อขอบคุณค่ะ
บ่มีหมู่เล่นกับไปเล่นคนเดียวได้เลยนะเนาะพี่เนาะ
น่ะ น่ารักนี่น่ารักนี่คือย่องมาหรือย่องคนจ้ะ
น้องยูกับพี่พีจังแมนคือกัน <laughs> คือหมามาสู้โมว่ะ
หาซูโม่
ตาตูบเอาไปก่อนค่ะ
แสดงว่าหิวแล้วเอาน้ำแดงมาน่ะพี่
ไม่ผมจะกิน
ส่งน้ำแดงนี่น่ะส่งให้อ้ายนั่นน่ะเกี้
กินเนี่ย เอาขอของมาให้เลย
หืม
มิ้นท์กับพี่พลอยเอาของมาให้เลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
แม่แม่เขา
อ๋อ
ซื้อนั่นแหละ
อ๋อแม่แม่เอฟขอบคุณแม่กุใช่ไหมของแม่อะไรบ้างวันนั้นอะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เอฟในไลฟ์พี่พลอยอะ
ใช่
เอฟในไลฟ์พี่พลอยมือมือเขาอันแต่งหญิงไลฟ์สด
ใช่แล้วก็มีคนงอนต่อ
ผู้ใดแต่งหญิง
พี่พี่เนี่ย สลับกันซะ ยูกิแต่งตัวเป็นผู้ชายขึ้นทุกวันทุกวัน
ใส่ว่าพี่มามา มาใส่ให้เบิ่งเนี่ย
อันซ่อนอยู่ในอันตู้กับข้าวกับมีได้พี่อันนั้นนะ
เห็นในคลิปอยู่หัวเลย
ไม่แต่เสื้อมันใส่สบายมากเลยนะ
เออมาใส่ให้เบิ่งเนี่ย
เขาอยากให้พี่แต่งหญิงเขาจะแต่งชายเขาบอก เออ
ครับสุกๆถ้าไม่ตื่นแล้วไปหา
อยู่ไหมแต่ง
ขาตื่นแล้วก็อันนี้แบบ
แม่กับบังคับให้มันทักหาพี่เห็นเด้ ไอ้โทรหาแต่ตีห้าพุ่น
อยู่ซ้ายแล้วด้วย ซื้อแฟนมา
ขอโทษค่ะนอนหลับค่ะ
ไม่เปิดบ้านไว้
อันนี้ต้องบอกแม่ว่าเป็นหยังคือว่าเปิดเฮียนไว้
เออไม่เปิดบ้านไว้ใช่ไหม อุตส่าห์
เปิดก็จะไปครัวกันยังไงมันอยู่บนเตียงแม่
โอ้เออ
เออนั่นแหละแม่ก็เลยแบบถ้าครัวมันตอนนั้นก็คือ มันก็ไม่ตื่นอยู่ดีอะพี่
บอกเขาว่านอนข้างล่างหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาที่เหลือกันนอนข้างล่างอีหลี
เอาผูกเอาบ่
พ่ออุ้มเป็นเฮียน
พอจนว่าสิหลังหัก
แต่รีบตรวจเรา
ลากกันขึ้นเฮี้ยนอยู่
มานอนข้างล่าง
ก็นั่นแหละรีบรักษานะมันอุ้มไม่ไหวนะมันทิ้งตัวนะ พี่พี่บอกเรียกรถเคนมายก คือมันทิ้งตัว
เออกับตอนนั้นก็สิพยายามอุ้มเอาดอกห่วย
ใช่ใช่แม่ ทิ้งตัวเวลาเมา
ทิ้งตัวแล้วแบบ ให้พี่พีเลือกให้น้องใส่ได้ไหมโอ้ มีให้เลือกให้ใส่อีกคุณบอกซื้อแล้วนะ
ว้าย
พี่เฟิร์สเขาไปเที่ยวกับแฟนเขาเขาก็มาส่งน้องก่อนเขาไปรับน้องมาส่งกลับไป คือปล่อยให้น้องกินข้าวอยู่คนเดียวตอนแรกก็จะกินด้วยกันนั่นแหละแต่เฟิร์สยังไม่ได้แต่งของเขาจะไป เกาะล้านกันกับครอบครัวเขานั่นแหละกับแม่แม่
ไปกอกูดตัว
ไปเกาะกูดบ่
ไก่ก็เกา
กับแม่อ่าพี่บิ๊กแม่พี่บิ๊กมาเที่ยวเขาพาแม่ย่าเขาเที่ยว
ตอนนี้ไปไหนแล้ว
ตัวไหนอ่ะ คนๆนะบอก
แม่พิมพ์มากับผ้า
เออแม่ไปใช้ละซองตัว
ไผ่
มาหน่อย
มันเป็นหยัง
เสียไปใส่
มันมันนอนอยู่พี่
เดี๋ยวพ่อเลยบ่
แม่พิมพ์มากับพาเราไปเที่ยวคันเดล่าน่ะ ได้ยินบ่พี่
อ่ะ
ไปตรวจซะก่อนว่าเจ้าของเป็นหยังบ่
มันทุ่มแล้ว
อืมแล้ว
ก็เอารถเอารถกระบะไปก็ได้เนี่ย รถกระบะมันจอดอยู่ข้างนอกรถกระบะนั่นแหละไป
อ่ะ
ค่ายไกลๆนึงมันเป็นเรื่องนี้จากนี้ไป
อีปีหอย
ทิ้งไว้มันจะเรื้อรังใช่เพื่อนแม่อุ้มเดินไม่ได้เลยตอนเนี้ยเป็นตั้งแต่อายุยี่สิบสามมาเด็กๆก็เป็นนะกระดูกทับเส้นน่ะแต่พ่อปู่น่ะหายพ่อพ่อตุ้มน่ะหาย คือ เราบอกว่าไปหาหมอก่อนไหมแต่เขาปล่อยเรื้อรังอะ เราไปเชื่อหมอถ้าบางบางบางที่เขาจะให้
โสดเด้
ผ่าตัดพอผ่าตัดมาแล้วเดินไม่ได้เลยกายภาพยังไงก็ไม่กลับมา
เออเอา
ทำอะไรไม่ได้เลยแหละถ้าสมมติว่ามันได้เป็นแล้วอะ
หน้างานหน้างานเนี่ย เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
มันได้กับใครตัวพี่เอ้ยมันจะไปนั่งรถเข็นนั่นน่ะ แล้ววันนี้ใส่ใส่ไม่เท่าเห็นบ่สองข้างตลอดเวลาเลยมูมูแม่ใส่ตั้งแต่อายุสามสิบกว่าพุ่นน่ะ
เออคือ
แล้วพีใช้ร่างกายในการทำงานแล้วผิดท่าตลอดอย่าบอกนะว่าการเต้นมันไม่ผิดท่าผิดจัดรูป เอาเจอาเป็นอย่างแต่ตอนนั้นน่ะ มันก็ไปเอ็กซเรย์กันมาเลย
เจ อา เอ่อ
กระดูกคดเหรอ
ไม่ไม่ครับอักเสบครับเอเอ็นเอ็นขา ขาโต้ยเขาเรียกขายัง
ถ้า ถ้าลักษณะของอักเสบอะ
พี่น่าจะอักเสบมั้งกินยา ฉีดยาไปสองเข็มแล้วปกติเขาฉีดเล่าให้ฟัง
กล้ามเนื้ออักเสบอะวันที่สามมันจะดีขึ้น
หมอจะบอกว่าฟาสเขาฉีดเข็มเดียวเขาก็หายปวดแล้วฉีดสองเข็มเลย
ถ้าไม่หายก็คือ พี่รู้สึกเป็นมานานหรือยังล่ะ
เป็นมา
เออสักพักและล่ะเบิ่งอยู่
สักพักแล้วแหละ
ถ้าสักพักแม่กับพ่อคุยกันว่าทำไมมันเดินเหมือนคนกระดูกทับเส้นวะ เนี่ยแม่เห็นครั้งแรกเห็นเห็นคนเป็นเยอะไง หรือว่ากระดูกทับเส้นเป็นเครื่องเครื่องปะ
เครื่อง
ขวางละงางเลยเด้ถ้าเกิดว่ายางเวลา
ของหลังนะ
เอากันนี่ก็เห็นคนเป็นหลายอยู่เนาะ เกิดอุบัติเหตุนิดเดียวมันก็เป็นนะกระดูกทับเส้นนะ หรือกระดูกคดอย่างเงี้ยหรือ แต่ถ้าหนักกว่านั้นเห็นไหมนักฟุตบอลมืออาชีพเขาต้องได้ยังได้หยุดงานเลยอะ พวกที่เขาเป็นหนักๆเคยเป็นเดินไม่ได้เลยหาหมอกระดูกหมอเฉพาะทางใช่ค่ะต้องหมอเฉพาะทางเท่านั้น
ต่อ
มันสิเจ็บตื้ม มันจะเจ็บเวลาเอี้ยวตัวใช่ค่ะอาการกระดูกเออ มันต้องได้เอ็กซเรย์ค่ะคอมพิวเตอร์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ดูก่อนใช่ บกล้าไปเฮ็ดตียันพ่อหลายกว่าเก่า แม่นบ่พี่ จากที่พ่อกระดูกทับเส้นพ่อโรคอื่นอีก ยันทำใจบ่ได้บ่ เขายังไม่ได้ไปมันไม่มีเวลาหยุดไงครับคือต้องเข้าใจงานบางทีมันไม่มีคนแทน จะหยุดยังแต่จะของมันกับอะไรที่ เขาต้องหา ระบบงานต้องมีคน
ฮะ
แล้วคนไม่อยากเป็นอ่ะเขาก็เลยเป็นผัก
แทน
คนไม่อยากเป็นรอยอะไรตามตัว
พี่ พี่ ต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยนั่นน่ะ
ขอโทษค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเออ อยู่เฉยๆก็ไม่อยากเป็น
อีกหน่อยจะล้าวลงขาโอเค
ตายให้บวมเลย
โอเคเดี๋ยวแม่อุ้มขออนุญาตลงไลฟ์คุยกับลูกแป๊บหนึ่งนะคะบ๊ายบายหกร้อยกว่าคนปล่อยให้ค้างเตยอยู่ตรงนี้ โอเคตอนเย็นเจอกัน <laughs> สมน้ำหนาบ่ไหลเบิ่งตัวบ๊ายบาย